ครับติดมุมแล้วทับเลย
ประทับเลย
จะปิดแลนแล้วนะปิดแลนครับเสกทุกคนปิดแลนเล่นเลยปิดแลนเล่นปิดแลนเล่น
ต่อยเซก่อนต่อยเซก่อน
ปิดแลนไปเลยปิดแลนไปปิดแลนไป
ถอยแล้ว
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วยืนนะเรายืนก่อนนะเรายืนก่อนนะยืนครับยืนในโซนก่อนยืนในดงก่อนยืนในดงเปิดแลนนะ
เลสมาหลังเข้าไม้หมดเข้าไม้หมดเลสมาหลังเลสมาหลัง
โอเคถอยเข้ามาครับถอยเข้ามาในดงถอยเข้ามาในดงปั๊มเลือดกันด้วยถอยมาตั้งแต่แรงคนเดียวนะในเนี้ย โยนโคแบงหน้าครับ มะเมียวเข้ามาในดิ คุยเดอร์ตายสวยในดงอีก2ตัวครับในดงอีก1ตัว1ตัว1ตัว ไหนหนึ่ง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 ตายแล้วสวย
ขอ จบ
เลสนะเลสข้างหน้านะเลสข้างหน้านะเขาจะเอาหรือเปล่ายังไงปล่อยอย่าเพิ่งเข้าครับอย่าเพิ่งเข้าใจเย็น
เปล่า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 เขาวิ่งในเขาวิ่งในเขาวิ่งใน
ใจเย็นใจเย็นปล่อยเขานะปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะ
จับคนช้าหนึ่งนาย จับคน
ปล่อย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 
ช้าหนึ่งนาย
ปล่อยปล่อยครับปล่อย มาเราไหลขึ้นมาเราขึ้นมาเราขึ้นมา
<laughs>
ดีแล้วเมื่อกี้อะเลสเขาดันเข้าไปโอ้โหเลสชั้นใจเย็นนะนิ่งนะยืนครับยืนยืนเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาแลนแล้วแลนให้แล้วเดินขึ้นบนครับเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาตรงนะเดินขึ้นบนแล้วตรงนะ
รอเรียนรอดอเปล่าเนี่ย
เดินขึ้นบนแล้วตรงมานะหลีกเลี่ยงการปะทะครับโอเครวมซ้ายครับรวมซ้ายสุดโอเคสวยสวยรวมก่อนรวมก่อนรวมรวมรวม
เฮ้ย ไหนใคร โอ้โห
หยุดกันนี่หยุดอย่าออกไปอย่าออกไป
รวมก่อนรวมก่อนรวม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  เฮ้ยฟังกันหน่อยเฮ้ยเนี่ยเลสถ้าเลสเข้ามาโบก็ต่อยครับถ้าเลสเข้ามาก็ต่อย
เอา
เราไม่ต้องลงเวททิ้งไปให้หาเขา ถ้าเขาทิ้งมาหาเราเขาก็หมดไอ้ศาสตร์จะเอาไงจะทิ้งอ้าวต่อยงั้นจับเลสครับเอาเลยเอาเลสจวกจว
เขาต้องการปะทะว่ะ เขาต้องการปะทะ
<laughs>
กเลสครับเลสไล่เลสไป
เขาต้องการปะทะ
ไล่เลสไป
เขาแสดงท่าทีไม่ปลอดภัยครับ
ไอ้เหี้ยยืนให้เข้าไอ้ศาสตร์แม่งมา ไล่โบไอ้เหี้ย ทำไมนะ
แต่ว่าเขาต้องการปะทะ
ศาสตร์ มา
เอากำไปทะ
เดินมาจ่อครับเดินมาจ่อทางเข้าเลสอยู่หน้าเลสอยู่หน้าเก็บนะเก็บนะเดี๋ยวเราจะไล่เลสเข้าแล้วนะ
นี่เหรอหัวกิวสองไอ้สัตว์โอ้ต่อยไม่ลง
โอเคครับมาไล่เลสเข้าเลยไล่เลสเข้าไป
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
ไล่เลสเลยครับไหนบี้เลสเลยไหนบี้เลสไปวิสาดบี้เลสไปครับให้เลสให้เข้าไป ไอ้สัตว์ เล่นดีๆไม่ชอบ
แลนแลน
แลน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 มุมแลนมุม
มัน safety มัน safety
แลนไปดิ
โอ้ย
ลุมเคาะแม่งดิ
สวยตายแล้วแลนแล้วแลนแล้วแลนไปแล้วแลนไปแล้วต่อยเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วกูเอง
ไอ้เหี้ยนี่แหละมันปากหมาเอามัน
มาจ่อวาร์ปครับมาจ่อวาร์ปมาจ่อวาร์ปมาจ่อวาร์ปมาจ่อหมดเลยจ่อหมดเดี๋ยวจะ
โอ้ยแรงหน่อยเฮ้ย
จอนนี่หลังจอนนี่หลังเห็นปะเห็นจอนนี่หลังวะ
บุกจะบุกจะบุก หูเยอะนี่หว่าสัตว์ เข้ามา ยืนไปยืนยืนเล่นไปยืนเล่นไปยืนเล่นกับจอนนี่ไปยืนเล่นไปยืนเล่นไปหูจะหมดว่ะ